สวัสดีครับทุกท่านสำหรับในคลิปนี้ก็จะมา ศึกษาการทำงานของไดโอดตัวนี้ ครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะรูปร่างของไดโอด ในอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทั่วไปครับ บางทีไดโอดก็จะมีหลายลักษณะรูปร่างนะครับขึ้นอยู่กับ การนำไปใช้งานนะครับ ไดโอด ก็จะมีอยู่2ขา ขา A กับขา K ฝั่งขา K แคโทดก็จะมี mark สีเทานะครับอันนี้เป็นขา K อันนี้เป็นขา A มี2ขา มาดูหลักการทำงานนะครับ เดี๋ยวจะใช้ มัลติมิเตอร์ลองวัด มัลติมิเตอร์รุ่นนี้มีย่านสำหรับวัด ไดโอด นะครับพร้อมมีเสียงด้วยนะครับ เดี๋ยวจะทำการ ทดสอบไดโอด การวัดอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทั่วไปนะมัลติมิเตอร์ก็จะอาศัยการจ่ายกระแสออกมายังสาย ถ้าเกิดวัดแรงดันก็จะอาศัยกระแสเข้าไปยังสายอันนี้เป็นการจ่ายออกไปผ่านอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ ก็จะทำการวัด สองขา สังเกตที่ มัลติมิเตอร์นะครับก็จะมีตัวเลขปรากฏขึ้นนะถ้าเป็นแบบเข็มก็จะมีเข็มชี้ขึ้นนะครับก็คือมัน มีค่าความต้านทานนั่นเอง สังเกตจะมีตัวเลขขึ้นนะครับ ถ้ามิเตอร์นะครับขึ้นความต้านทานนะครับขาที่แตะ สายสีแดงก็จะเป็น ขา A ฝั่งนี้ก็จะเป็นขา K นะครับ ลักษณะแบบนี้ก็คือการไบอัสตรง ไดโอดนำกระแส ไดโอดอยู่ ในสภาวะที่นำกระแสนะครับก็คือความต้านทานมันน้อย กระแสไหลผ่านได้ ถ้าทำการ สลับอีกครั้งหนึ่ง สังเกตว่ามัลติมิเตอร์ก็จะไม่ขึ้น ไดโอดอยู่ในสภาวะที่ความต้านทานสูงมากความต้านทานสูง กระแสไม่สามารถไหลผ่านตัวไดโอดได้นะครับ ลักษณะแบบนี้เขาจะเรียกว่าการไบอัสกลับ การไบอัสกลับ ถ้าเกิดวัดแล้วขึ้นทั้งสองครั้งสลับสายแล้วขึ้นแสดงว่าไดโอดช็อตหรือถ้าเกิดวัดแล้ว ไม่ขึ้นแสดงว่าไดโอดขาด อันนี้ก็จะเป็นหลักการทำงานโดยทั่วไปของ ตัวไดโอด LED ก็เป็นไดโอดเหมือนกันหลักการทำงานเดียวกัน ไดโอดเปล่งแสงนะครับอันนี้คือไดโอดเปล่งแสง หรือที่เรียกว่าหลอด LED ถ้าเกิดสลับขั้วก็คือการจ่ายไฟผิดขั้วนั่นเอง หลอดก็จะไม่ติดนะครับหลอดไม่ติด ถ้าใส่ถูกขั้ว หลอดก็จะติด นะครับ การใส่สลับขั้วไม่ได้ทำให้หลอดขาดนะครับเพียงแค่ว่าเราจ่ายไฟหลักการเหมือนไดโอด จ่ายขั้วผิดมันก็คือ ไม่ทำงานนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ